มันจะเป็นบล็อก1คูณ2คูณ2นะครับ ปะ1คูณ2นะครับ F2L เป็นขั้นตอนที่สำคัญที่สุดในการแก้รูบิก3คูณ3เพราะว่ามันเป็นขั้นตอนที่ใช้ตรรกะแล้วก็ความคิดสร้างสรรค์เป็นอย่างมากเลยนะครับ คนที่เล่นรูบิกเร็วที่สุดนะครับ คือคนที่ทำ F2L ได้ดีที่สุดนะครับ พูดง่ายๆก็คือ F2L เป็นหัวใจหลักสำคัญของการแก้รูบิกนะครับ F2L จะเป็นการแก้ 2 ชั้นแรกนะครับ 2 ชั้นนี้ โดยที่beginner เนี่ยเราจะลงชั้นแรกก่อนแล้วเราค่อยลงชิ้นขอบนะครับ แต่ว่า F2L นี้จะเป็นการทำ2ชิ้นพร้อมกันเลยนะครับ เป็นการจับคู่แล้วก็ insert ใส่ช่องนะครับ insert วิธีแรกนะครับ ก็คือการ insert แบบธรรมดานะครับ เราจะมีช่องที่จับคู่ไว้แล้วอย่างนี้นะ มันจะเป็นบล็อก1คูณ2คูณ2นะครับ ปะ1คูณ2นะครับ มันจะเป็นช่อง1คูณ2คูณ1 1คูณ1คูณ2นะครับ จะเป็นช่องอย่างนี้นะครับ โดยที่จะมีชิ้นขาวนะครับ ที่จะเป็นชิ้นมุมที่เหลืออยู่อย่างนี้นะครับ วิธีการ insert นะครับ เป็นอย่างนี้เลยนะครับ เราปัดอย่างนี้นะครับ ให้มันตรง เสร็จปุ๊บ นี่คือช่องที่เราอยากจะใส่นะครับ เป็น F2L slot อย่างนี้ สีเขียวอยู่ตรงนี้ สีส้มอยู่ตรงนี้นะครับ เราเปิดรับขึ้นมานะครับ เสร็จแล้วปัด ให้มันตรงกันอย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วพอเรากลับลงมาปุ๊บ ก็จะเป็นการ insert จับคู่เรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นด้านซ้ายก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ เป็นด้านซ้าย เปิดด้านซ้ายขึ้นมา ปัด ให้มันสีขาวมันตรงนะครับ แล้วเสร็จแล้วก็ลงมาอย่างนี้ จะเป็นการ insert ช่องทางด้านซ้ายนะครับ โอเคนะครับ วิธีการ insert นะมันมีหลายวิธีมากเลยนะ เพราะว่าขึ้นอยู่ว่าเราอยากได้ ORL แบบไหน มันจะมีวิธีการ insert ยังไงให้ได้ ORL ที่เป็นบวกสำเร็จนะครับ วิธีการ insert อีกแบบหนึ่งนะครับ ที่หลายคนก็ชอบใช้กันนะครับ ก็คือการทำ sledgehammer เราจะมี ชิ้นจับคู่ของเราอยู่ตรงนี้นะครับ เราตัดลงมาอย่างนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าเราตัดลงมาอย่างนี้นะครับ มันจะ ลงล็อกอย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วพอเราปัด หน้าอย่างนี้ให้ด้านบนมันหันมาทางนี้ครับ ปัดกลับขึ้นมาเราก็จะได้ แล้วก็มีวิธีการ insert อีกแบบนะครับ ก็คือปัดกลางขึ้นมาแล้วอย่างนี้นะครับ อันนี้ไม่จำเป็นต้องรู้ก็ได้นะครับ แต่ว่าเราก็ควรจะรู้วิธีการ insert หลาย ๆ แบบนะครับ แต่ว่า สำหรับคนที่ขี้เกียจจำอะไรมากก็ทำวิธีการจำแค่วิธีการ insert แบบธรรมดาแล้วก็ sledgehammer ก็พอครับ ต่อมานะครับ วิธีการจับคู่นะครับ ผมจะมี 2 วิธีนะครับที่จะจับคู่ F2L แบบง่ายที่สุดเลยนะครับ วิธีแรกก็คือสมมุติมีสีเรา อยู่ 2 สีนะครับ แล้วมันอยู่ตรงกันข้ามอย่างนี้นะครับ สีส้มสีเขียว สีส้มสีเขียวอย่างนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าสติกเกอร์สีขาวมันชี้ไปทางนี้นะครับ เราขึ้นจับคู่อย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วพอเราปัดลงมาปุ๊บ มันก็จะอยู่ในช่องของเรานะครับ ต่อมานะครับ ถ้าเกิดว่าเรามีด้านบนนะครับ เป็นสีเดียวกันนะครับ เป็นสีเขียว สีเขียว หรือว่าเป็นสีเดียวกันนะครับ วิธีการทำนะครับก็คือปัด อย่างนี้นะครับ ให้สีขาวมันลงมาอยู่ตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วเราปัดคู่ของมันมา ฝั่งนี้นะครับ เสร็จแล้วพอเรากลับขึ้นมาปุ๊บเราก็จะจับคู่เรียบร้อยครับ เสร็จแล้วเราก็ปัด2ทีเสร็จแล้วก็เก็บเป็นวิธีการ insert เหมือนเดิมนะครับ ถามว่าใช้แค่2วิธีนะครับ จะสามารถแก้ F2L ได้ทุกกรณีได้ยังไงนะครับ ก็เหมือนที่ผมบอกก่อนหน้านี้นะครับ ก็คือมันต้องประยุกต์นะครับ ไม่ใช่คนนั้นนะครับ ตัวอย่างแรกเลยนะครับ ก็คือเราจะมีสีเดียวกันอยู่ด้านบน แต่ว่ามันติดกันอย่างนี้นะครับ วิธีที่ผมทำนะครับ ก็คือผม set up ไม่ให้อะไรคู่อะไรแตกเลยนะครับ โดยที่คู่นี้ผมทำอย่างนี้นะครับ ก็คือขึ้น ให้สีส้มมันอยู่ ด้านสีเหลืองนะครับ ปัดปุ๊บกลับลงมา เราก็จะได้สี set up ตรงข้ามอย่างนี้นะครับ set up ตรงข้ามปุ๊บเสร็จแล้วผมปัด2ทีเสร็จแล้วผมก็เก็บแบบธรรมดา อย่างนี้นะครับ กลับลงมา อันที่2นะครับก็คืออันนี้นะครับ เราจะมีสีขาวอยู่ด้านบนนะครับ แต่คู่ของเราอยู่อย่างนี้ครับ วิธีที่ผมแก้ F2L กรณีนี้นะครับ ก็คือผมปัดขึ้นให้สีเขียวมันอยู่ด้านบน แล้วก็กลับลงมาเหมือนเมื่อกี้นะครับ ทีนี้เราจะได้ set up เป็นคู่ สีเขียวสีเขียวอย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วผมปัดสีขาวลงมาให้มันอยู่ข้างล่างนะครับ เสร็จแล้วผมปัดคู่มันขึ้นมา กลับมา ก็จะเป็นจับคู่อย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วผมก็เก็บ อย่างนี้ ตัว F2L คู่นี้นะครับ ก็คือวิธีการทำเป็นอย่างนี้นะครับ ก็คือเราจะมีชิ้นขอบที่อยู่ ช่องของมันแล้วนะครับ แล้วเรามีชิ้นมุมที่อยู่นะครับ แต่ว่าบิดผิดด้านนะครับ วิธีการแก้ก็เป็นอย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วให้มัน set up คู่ ตัว เก็บธรรมดานะครับ เสร็จแล้วก็ insert ลงมา โอเคนะครับ สูตรพวกนี้นะครับ หลายคนก็ควรจะรู้ไว้นะครับ ที่มันไม่ได้ใช้ การประยุกต์แบบเมื่อกี้นะครับ ก็คือที่มันไม่ได้ใช้จับคู่แบบเมื่อกี้นะครับ อย่างสมมติคู่นี้นะครับ คู่นี้ก็คือ เป็น beginner F2L นะครับ ก็คือเราจะมีตัวหนึ่งที่อยู่ข้างล่างนะครับ เป็นชิ้นมุม แล้วก็มีชิ้นอย่างนี้ครับ วิธีแก้ก็เหมือน beginner เลยนะครับ ก็คือปัดออกขึ้นเสร็จแล้วกลับลงมา เอาใหม่นะครับ ก็คือ ปัดชิ้นนี้ออกนะครับ ที่ไม่ใช่สีเขียวหรือสีส้มนะครับ ปัดชิ้นนี้ขึ้น ปัดอีกทีหนึ่ง แล้วพอเรากลับลงมาปุ๊บมันก็จะจับคู่ แล้วเราก็เก็บ แบบธรรมดานะครับ อีกกรณีหนึ่งที่ผมอยากสอนนะครับ ก็คือเราจะมีสีส้มอยู่อย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วถ้าเราปัดขึ้นมาทีหนึ่งอย่างนี้ มันก็จะจับคู่เรียบร้อยนะครับ วิธีแก้อันนี้นะครับ ก็ง่ายพอสมควรนะครับ ก็คือแค่ทำ inverse sexy นะครับ ก็คือขึ้นปัดกลับมาอย่างนี้นะครับ จับคู่ปุ๊บปัดอย่างนี้นะครับ ทำให้ดูใหม่เร็วๆนะครับ ต่อมานะครับก็คือจะมีสีที่อยู่ด้วยกันนะครับอย่างนี้ แล้วก็แต่ว่ามันไม่ได้อยู่ตรงกันนะครับ ก็คือเรามีชิ้นขอบที่อยู่ในช่องของมันแล้ว แล้วเราก็มีชิ้นมุมที่อยู่ด้านบนนะครับ วิธีแก้ก็เป็นอย่างนี้นะครับ ปัดให้สีขาวมันมาอย่างนี้นะครับเสร็จแล้วเราปัด เราเปิดขึ้นมาอย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วเราปัดสีเขียวมาอยู่อย่างนี้นะครับ ก็คือจับคู่เสร็จแล้วปัดกลับมาสองที แล้วก็เก็บอย่างนี้นะครับ ตัวอย่างสุดท้ายที่ผมจะยกนะครับ เป็นในสำหรับพวกกรณีที่ควรรู้นะครับ ก็คือตัวสลับสีอย่างนี้นะครับ สมมุติมันมีสีที่อยู่ในช่องของมันแล้ว แล้วสีขาวอยู่ด้านบนนะครับ มันจะเป็นสีสลับอย่างนี้นะครับ วิธีการแก้ก็คือทำ sexy move 3D นะครับ กลับมาอย่างนี้นะครับ ก็คือแก้ได้แล้ว ทำให้ดูใหม่นะครับ อีกกรณีหนึ่งนะครับ เป็นกรณีที่แก้ยากนะครับ หรือว่ามีการแก้ที่ซับซ้อนนะครับ โดยที่อันนี้เป็นตัวอย่างแรกของผมนะครับ อันนี้อาจจะยังไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าเป็นประมาณนี้นะครับ ก็คือเราจะมีสีที่ เราจะมีชิ้นขอบที่อยู่ในช่องของมันแล้วนะครับ แต่ว่ามันอยู่ผิด มันเรียง มันอยู่ผิดด้านนะครับ มันกลับด้านอย่างนี้นะครับ แล้วเราก็มีชิ้นมุมอยู่ด้านบนนะครับ วิธีการแก้เป็นอย่างนี้นะครับ ให้มันลงมาอยู่ในช่อง เสร็จแล้วเราก็แก้แบบ beginner อย่างนี้นะครับ โอเคครับ ดูใหม่นะครับ โอเคนะครับ อันนี้ก็คือวิธีการแก้ F2L กรณีนี้นะครับ กรณีต่อมานะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ เราจะมีสีสลับนะครับ แต่แทนที่มันจะอยู่ในช่องนะครับ มันอยู่ด้านบน เหมือนคู่ที่จับแล้วนะครับ โอเคนะครับ วิธีการแก้ F2L แบบนี้นะครับ ก็คือเราลงมาอย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็ปัด ก็คือชั่งตัวสีที่อยู่ข้างหลังเลยนะครับ พอเรากลับขึ้นมาปุ๊บ มันก็จะจับคู่อย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วพอเรารับอย่างนี้ลงมาปุ๊บ เสร็จแล้วเราแทนที่เราจะจบแค่นี้ครับ เรา cancel เป็น R2 นะครับ ก็คือ นี่นะครับ ปัดนี้กลับลงมา เสร็จแล้วเราปัด2ที แล้วเราก็ค่อยปัดอันนี้เก็บเข้าช่องออกมานะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูเร็วๆนะครับ ว่ามันก็เร็วได้นะครับ โอเคนะครับ F2L กรณีต่อมานะครับก็คือตัว เราจะมีชิ้นมุมที่อยู่ข้างในแล้วนะครับ แต่ว่าตัวคู่ของมันครับมาอยู่ผิดช่องอย่างนี้นะครับ วิธีการแก้ก็คืออย่างนี้นะครับ ปัด2ที่ อันนี้เป็นการแก้แบกแนวมากเลยนะครับ ปัดอีกทีหนึ่งนะครับ ให้ตัวชิ้นที่มันโบอยู่อย่างนี้นะครับแล้วเราปัด หมุน2ทีนะครับแล้วพอเรากลับลงมาปุ๊บก็จะทำได้เป็นชิ้นนี้นะครับเสร็จแล้วพอเราปัดกลับมา2ทีก็จะได้เต็ม เป็นวิธีการแก้คล้ายๆ X cross นะครับ โอเคนะครับ F2L คู่ต่อกรณีต่อมานะครับ ก็คือเป็นอย่างนี้นะครับ เราจะมี2ชิ้นที่อยู่ในที่ของมันแล้วนะครับ แต่ว่าทั้ง2ชิ้นนะครับ มันผิดด้านนี้นะครับ โดยที่เราจะมีสีที่ติดกันเป็นสีอยู่ด้านนี้นะครับ วิธีการแก้ก็เป็นอย่างนี้นะครับ แล้วเราปัด2ที ขึ้นมา เสร็จปุ๊บแล้วก็จับคู่อย่างนี้นะครับ set up แล้วก็เก็บแบบธรรมดาลงมา โอเคนะครับ ก็แค่นี้นะครับสำหรับ การทำ F2L อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ แล้วก็วิธีการประยุกต์ใช้นะครับ ผมหวังว่าหลายๆคนนะครับจะได้ เรียนรู้อะไรใหม่ๆจากวิดีโอนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าชอบวิดีโอก็ฝากกดไลค์ด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าอยากให้ทำวิดีโอสอนอะไรเพิ่มนะครับ ก็เขียนคอมเมนต์ลงมาด้านล่างได้นะครับถ้ามีคำถามก็ถามมาได้นะครับ โอเคนะครับ แล้วก็เดี๋ยว คลิปหน้านะครับ เดี๋ยวผมหวังว่านะว่าผมจะได้ทำรีวิว รูบิก 2x2 YJMGC นะครับ ที่ผมเพิ่งสั่งมานะครับ แต่ว่าผมสั่งมา2อาทิตย์แล้วยังไม่มาเลย แต่ว่าถ้าเกิดว่ามาเมื่อไหร่เดี๋ยวผมจะทำรีวิวเลยนะครับ ก็ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ